สิบสอง สิบสาม พฤษภาคม หกแปด ทริปทุเรียนที่ระยองและจันทบุรี วันนี้เราเดินทางกันมา ห้า คนนะคะ ระหว่างทางที่ไประยอง เราแวะข้างทางกินทุเรียนกันเลยค่ะ กินกันประมาณสักสามลูกได้ อร่อยนะคะ แม่ค้าบอกว่าถ้ากรอบนอกนุ่มในเขาเรียกว่าเนื้อไก่ฉีก ตอนนี้เราต้องจำไว้เพื่อที่จะไปบอกเวลาซื้อทุเรียนนะ พอคณะอื่นมาทานตรงนี้เราต้องรีบหนีละ ไปที่ร้านเจ๊หน่องแซ่บเวอร์
นี่อะไร
นี่ร้าน
นี่ร้านแล้วเหรอ
ร้านนี้เหรอคะ อ๋อ ร้านนี้ โอเค
อ๋อวันนี้ไม่มีข้าวเม่าเหรอ โอ้เพื่อนอุตส่าห์บอกให้มา
เรานั่งรถแบบนี้นะคะมา มาที่ร้านเจ๊หน่องแซ่บเวอร์ที่จังหวัดระยอง ดูบรรยากาศในร้าน หมูบอกมาถ่ายรูปตรงนี้ก่อน มุมสวยดีค่ะ น้องเดินเข้าไปในร้านก่อน ก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปตรงมุมนี้นะคะโอ้น้องไก่เล็กหมูมาสักพักหนึ่ง กลุ่มเพื่อนน้องธรรมศาสตร์ เปาะวิลักษ์และกิ๊กก็ตามมาสมทบค่ะ
ทอง
เปาะซื้อมาฝากพวกเรานะคะ
ค่ะ
อ่า มาทานระหว่างทานอาหารนะเออ
ค่ะ ค่ะ
ร้านนี่ร้านอะไรนะคะน้อง
ร้านเจ๊หน่องแซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์อยู่
ปากน้ำประแส
ปากน้ำ ประแสค่ะ
ชื่อเจ๊หน่องแซ่บเวอร์
ดู เออ บรรยากาศดีมาก หือ
ทุเรียนหมอนทองค่ะพอซื้อมาฝาก
หมอนยักษ์
ใช่ ป๊อซื้อมาฝาก เดี๋ยวเราต้องทาน โอ้โห ดูปูน่าทานมากเลย ก่อนจะทานอาหารกลางวันนะคะ น้องสั่งแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวทานนี่เลย
ห้าลูกพอดีเลย
เออ พอดีเลย ห้าคน
ใช่เปล่าไม่รู้เผื่อเขากินสองโต๊ะ
<laughs> ค่ะ บรรยากาศนะคะ อาหารกำลังทยอยมานะคะ อาหารกลางวันเรายังไม่ทานปูกันนะคะ เราจะเก็บท้องไว้ทานตอนเย็นเลยค่ะ ทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว เราก็ไปต่อกันที่ทุ่งโปรงทองค่ะ ที่ตุ่นเพื่อนเขมาเป็นผู้แนะนำนะคะ ทั้งร้านอาหาร ทั้งที่ทุ่งโปรงทอง แต่ตุ่นมาไม่ได้ มาถึงตรงนี้เราเสียค่าจอดรถคันละ ยี่สิบ บาท แล้วนั่งรถซาเล้งไปคนละ แปด บาทค่ะ ค่าเข้าชมไม่เสียเงินค่ะ เราจะเดินบนสะพานไม้ที่ทอดยาวไปนะคะ แต่ส่วนใหญ่คนจะเดินไปประมาณแค่ สองร้อย เมตร ก็จะถึงจุดหมายที่เป็นเวิงต้นโปรงทอง ซึ่งขึ้นเรียงรายเป็นนับพันนะคะ ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ ที่จะนั่งชมธรรมชาติ
ฮะ
ต้องหันหลังหันหลังถ่ายหนู
ได้ใช่ใช่ มาทุ่งที่ทุ่งโปรงทองกันนะคะ อ้าว
เหรอเห็นแต่คน
เบื้องหลังการถ่ายทำนะคะเพื่อนบอกว่าให้ถ่ายใหม่ค่ะ
เห็นแต่คน อันถ่ายเดี่ยวแล้วกันถ่ายภาพนิ่งเนี่ย ทำไม
เมื่อกี้โอถ่ายหมู
Action
ที่ทุ่งโปรงทองกันนะคะ ดีที่ฝนไม่ตกนะ แล้วก็มาเดินเล่นกันสวยมากเลยค่ะหมูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หมูสวยมากเลยค่ะ โอเค
หมูถ่ายรูปพาโนให้ โห สวยจริงๆ ทั้งกล้องของน้อง โห สีสดมากค่ะ
Hello, Dolly, well, hello. Dolly, it's so nice to have you back where you belong. You looking swell, Dolly, we can tell. Dolly, you still
ขอตามหมูไปเที่ยวทิปที่น้ำตกเขาชะเมานะคะ เพราะว่าวันนั้นฝนมันจะตกแล้วเราก็เลยไม่กล้าไป หมูเคยไปเที่ยวนานแล้วค่ะ หมูบอกว่ามีวังมัจฉากับวังมรกตด้วย เที่ยวหน้าคงไม่พลาดค่ะถ้ามาอีก โอยังขอตามไปเที่ยวทิปกับกลุ่มของวิด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาพักที่โรงแรม Blue Rabbit แล้วตอนเย็นก็ออกไปทานอาหารที่ครัวอ่าวหมู บรรยากาศที่ครัวอ่าวหมูนะคะ อ่ะ เซลฟี่ เซลฟี่ ร้านลุงยิ้มหมึกซี่ ร้านชื่อลุงยิ้มหมึกซี่ อ๋อค่ะ แต่อันนี้คือครัวอ่าวหมูค่ะค่ะ
ครัวอ่าวหมู ใช่
ขอบคุณนะคะน้อง น้องมาช่วยถ่ายรูปให้เรา
ก็มีอ่าแซมด้วยอ่ายำมะม่วง
ผัดเครื่องย
ยำมะม่วงเลย
อันนี้ผัดผักกูด
ปูอ๋อค่ะผักกูด
แล้วเดี๋ยวจะมีปู
จะมีปู
อ๋อค่ะ
กินได้ยังคะกินได้เลยขอกินกัน
กินได้เลยกินได้พูดใหม่
อ่ะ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 
ช่วงค่ะทานทานกับปลาอินทรีทอดน้ำปลา
ยัง
ค่ะ
แล้วก็อันนี้
อันนี้ผักกูด
ผักกูดผักกูดเดี๋ยวเดี๋ยวที่รอก็คือปูค่ะปูยังไม่มา
ผัดผักกูด ค่ะ มีปูม้าหนึ่งกิโล
กินเลยนะคะ
ใช่
ปูไข่หนึ่งกิโล
ว่าแต่ว่าร้านอะไรล่ะคะเนี่ย
ร้านอะไรอะครัวอ่าวหมู
ครัวอ่าวหมู
โอเคค่
มาตาม
ชื่อเหมือน
ะ
อะไรรู้ไหมคะ
หมูเลย
ใครบอกคะ
อ่าอุอุ
โอ้โอ้
อู้บอกนะคะค่ะ
นวลพันธ์ส่ง คลิปมาให้คลิป
เอ้ย
จ้ะ
แนะนำ
วันนี้เรามาฉลองครบรอบแต่งงานของหมู
เออฉลอง
แต่งงาน
ด้วยใช่
ใช
ครบรอบแต่งงาน
ไหม ครบรอบ
่
Anniversary ของหมู
Happy
สี่สิบเอ็ดปี
สี่สิบ สี่สิบเอ็ดปี
Anniversary
ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่
เสียดายค่ะพี่ตู่พี่ตู่อยู่บ้าน
เฝ้าบ้าน
ค่ะแกงส้มไข่เรียวเซียวค่ะเรากินหลังจากที่กินปูเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาต่อด้วยทุเรียนค่ะอร่อยมากเลยค่ะเนื้อหมูอร่อยนะอ่าอืมหมูกินกินโทษเลย
ไข่ปลาเรียวเซียว
ไม่อ้วนคราวนี้จะอ้วนคราวไหนครับพี่
อร่อยค่ะอร่อย โอ้ยวันนี้เรามาทานที่
ครัวอ่าวหมู
ครัวอ่าวหมู
เป็นยังไงบ้างคะ
ดูสิบรรยากาศดูสิคะ
สุดยอด
บรรยากาศ
บรรยากาศดีมาก
ดีมากเลย
ดีมากหลังฝนตก
คนแน่นมากเลย
ใช
นี่อิ่มมากเลยนะครับ
่ แล้วอาหารเป็นไง
ใช่อาหารอร่อยค่ะ
ชอบอะไรมากที่สุดแกง
ปู
โอ
ส้มแกงส้
ปู
้
มสดมาก
ปูเนื้อปูไข่
ปูไข
ทั้งส่องอย่างเลยค่ะ
สดมาก
อร่อยมาก
เอ่อปูม้าก็อร่อยมาก
แกงส้ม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 
ใช่ใช่แกงส้ม
แกงส้มแซ่บมากแซ่บเวอร์
ปลาเอ็นซีก็ชอบ
น้องน้องเขาบอกว่าวันนี้คนน้อยนะ
คนน้อย
แต่เราว่าแน่นร้านนะ
ขนาดคนน้อยนะแต่ว่าถ้ามาคนเยอะๆโอ้โหใช่เต็ม
ก็เต็มกับทุก กับทุกโต๊ะ
แต่เราโชคดีเราไม่ต้องรอคิว
ใช่ โชคดีไม่ต้องรอนานค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้หลังฝนตกอากาศสบายมาก
ใช่อากาศดีมาก
ใช่
มาครัวอ่าวหมูกันนะคะ
ถ้ามีโอกาสจะมาอีกนะคะโอเค
อ่ามามา ค่ะ โอเคค่ะ
ไปไปบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ทานอิ่มแล้วจะกลับแล้วนะคะ ขอบคุณมาก
มากินอีกค่ะ
แล้วมากันใหม่นะคะครัวอ่าวหมู
จ้า
อังคารเช้าที่ สิบสาม พฤษภาคม หกแปด หลังจากทานอาหารเช้าที่ Blue Rabbit เสร็จแล้ว แล้วก็มาถ่ายรูปตรงสนาม ร่วมกันกับคณะของเพื่อนน้อง ก่อนที่จะแยกย้ายกัน เพราะเราจะไปทานทุเรียนกันต่อที่ร้านเสรีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับสายฝนแต่ก็ไม่ได้ตกหนักมากนะคะ
คะ
น้องฟิล์มนี่ค่ะ
นกหยิบของใครคะ
นี่ไก่หยิบไก่หยิบ
ของโอค่ะ
ของโอค่ะอู้ตายแล้วนะ ของคุณก็มีค่ะ ซื้อไปเป็นลูก ฝากคุณสามี anniversary
หยิบนะคะ นกหยิบนะคะ
นกกระจิบก็ได้
นกกระจิบก็ได้ เออ แล้วก็รสชาติจริงๆแล้วมันคล้ายๆหมอนทองอ่ะหมู
โอ้โหกรอบนอกนุ่มในเนื้อไก่ฉีกมาก
เออกรอบนุ่ม
อร่อยมาก
ใช่
แล้วขอโทษนะคะ นี่ภูเดียว ขอโทษดูสีมันนะคะอื้อหือจะให้พูดเลยค่ะ
<laughs>
ร้านเสรีอยู่ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะ อร่อยทุกอย่างนอกจากทุเรียนแล้วก็มีผลไม้หลากหลายชนิดเลยค่ะ สละซื้อที่นี่ก็หวานมากเลย อร่อยจริงๆ เรากินทุเรียนกันเป็นล่ำเป็นสันเลยทั้งสองวันเลยค่ะ
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray.
มาหรือยังพวงมณีอ่ะ
มาแล้ว
อันไหนพวงมณี
พวงมณี นี่นี่พวงมณีค่ะ
อันนี้พวงมณี
นี่นี่พวงมณี
นี่ค่ะ ที่ทานหมดแล้ว
เอาถ่ายถ่ายถ่ายพวง
ไม่รู้กี่เม็ดนะ
เอาถ่ายรูป
มณีก่อน
อ่า
เขา
อ่า เดี๋ยวถ่าย
นี่คือเล็ก
สามสามสามลูกนะคะสาม
ค่ะสามลูกนี่คือเล็กนะคะ หาเตรียมกล่องพลาสติกมาเอง
นี่ก็มีค่ะ
แล้วก็ขอแลบลีนโอมาใส่ค่ะ
ค่ะ กินด้วย
นะ <laughs> ตามมาส่งบนรถค่ะ
ทานทุเรียนลูกที่ร้านเสรีแล้ว เราก็เดินทางต่อมาที่จังหวัดระยอง มาที่ร้าน
โอเค
ฤทธาราร้านที่ตุ้มแนะนำ
โอเคค่ะ สวยจังเลย สวยจัง
อยู่ใกล้ๆตลาดตะพงนะคะ มาซื้อทุเรียนทอดกลับบ้าน จากนั้นก็มาที่ Nelson Autohaus สาขาระยอง ซึ่งเป็นของเพื่อนตุ้มคุณแลนดี้ น้องซาบีน่าอยู่ต้อนรับค่ะ ตุ้มยังฝากกล้วยฉาบจากพนัสนิคมแสนอร่อยไว้ให้เพื่อนๆ รวมทั้งแซนด์วิชและคุกกี้สิงคโปร์ค่ะ อิ่มเลยไม่ต้องไปทานอาหารที่ไหนแล้ว ทริปนี้เราไม่ได้เน้นหนักการเที่ยวเท่าไหร่
บา
เราเน้นการกิน
ย บ๊ายบายค่ะ
กินทุเรียนกินกินกินเข้าไป
สวัสดี
แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ